สวัสดีจากเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศสค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะอากาศที่ประเทศไทย แต่อากาศที่ฝรั่งเศสในเช้านี้คือดีมากๆนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดกันด้วยดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาสำรวจดูว่ามีอะไรนะคะเจริญงอกงามกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Eiffel Tower ที่เราทำไว้เมื่อคลิปก่อนก่อนหน้านู้นนะคะ ก่อนที่เราจะหายไปนานนะเพื่อนๆนี่ เราก็เริ่มปลูกต้นดอกกุหลาบนะคะ ตอนนี้นางก็กำลังเลื้อยขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ และนี่ก็จะเป็นกระถางต้นไม้ขาดหนึ่งอัน ตอนนี้ก็กำลังสั่งเข้ามานะเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็จะเป็นโดมสำหรับปลูกผักของเรานะคะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกผักด้านนอกนะเพื่อนๆนี่ เราก็ลงไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอม ที่นี่เขาจะเรียกว่า ciboulette นะคะ จะเป็นหอมแบบชนิดเล็ก หอมที่ใช้กินใบ แล้วก็นี่เลยจ้ะ เจ้าวงกลมที่ใช้เปลือกไข่นี่นะคะ เพื่อนๆนี่ ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ น่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะเพื่อนๆดูสิ นางเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เราไม่รู้ว่านางจะรอดหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรเราก็ลองปลูกนะคะ ถ้าไม่รอดก็ปลูกใหม่แค่นั้นเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นหอมนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อกวางตุ้งจีน อันนี้ก็จะเป็นอาร์ติโชกนะคะ นี่ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นมิ้นท์นะคะ มิ้นท์หรือว่าใบสาระแหน่เหมือนบ้านเรานะเพื่อนๆ แต่อันนี้จะเป็นสาระแหน่ของทางโมร็อกโกนะคะ แต่กลิ่นเหมือนกันเลย กลิ่นรสชาติเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแค่ว่าใบนางจะไม่เหมือนแค่นั้น ใบเขาจะแบบยาวๆแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ ใบนางจะยาวๆแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ พอมาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเอ่อผักกาดขาวนะคะ นี่ หรือที่นี่เขาเรียกว่าชูชินัว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคารี่นะคะ นี่ นางก็เริ่มหัวนางก็เริ่มโตแล้วนะเพื่อนๆนี่ แต่เราน่าจะปลูกถี่กันไปหน่อย เราทดลองหว่านดูนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราจะดึงให้ดู นี่ นี่หัวนางก็เริ่มที่จะโตแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือแฟนเราทำไว้สำหรับปลูกเอ่อ แตง butternut แล้วก็ เอ่อ ที่มันเป็นไม้เลื้อยนะเพื่อนๆเนี่ย นางก็ทำแบบคล้ายๆเต็นท์นะคะ อ่า ก่อนที่จะเข้าไปดูในโดมปลูกผักเนาะ โชว์ภูมิใจเสนอปีนี้ ต้นแอปริคอตของเราคือปีนี้ลูกดกมากๆนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ลูกเขียวๆ เขียวๆ เขียวๆ ใช่หมดเลย นี่ นี่นะคะเนี่ย นี่ด้วย นี่นะคะคือ ลูกแอปริคอตนะเพื่อนๆ ปีที่แล้วอ่ะ นี่ เดี๋ยวเราซูม นี่นะคะ ปีเนี้ยคือแบบเยอะมาก โดนช่วงแบบไม่เจอช่วงหิมะที่เขาแบบหนาวจัดๆนะเพื่อนๆ นี่ ปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเราได้กินแค่สองลูกนะคะ แต่ปีเนี้ยคือเต็มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนนางเปลี่ยนสีกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะมันเป็นสีเขียวเหมือนกับใบเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน ข้างในก็ยังไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆตอนเนี้ย เพราะว่า มันยังหนาวอยู่ เราจะเริ่มปลูกที่ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ นี่เลย ข้างใน ก็จะเป็นพวกต้นกล้านะคะสำหรับปลูกปีนี้ แต่ข้างในเนี่ยก็ยังแบบเป็นโล่งๆแบบนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่เนาะ ช่วงแบบช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นแบบเนี้ย แฟนเราก็เลยบอกว่ารอไปก่อนนะคะ ประมาณอาทิตย์หน้าจะจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน ไม่ใช่จะอบอุ่นขึ้น แต่ก็ใกล้แล้วเดือนหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อต้นตะไคร้ที่เราเอาเก็บไว้ในบ้านนะเพื่อนๆเนี่ย มันยังรอดอยู่แต่เนี่ย ต้นตะไคร้ที่เราปลูกไว้ลงดิน แล้วก็เอาไว้แบบเนี้ย มันตายแล้วแต่ว่า นางก็เหมือนมีมีส่วนที่งอกออกมาอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นดอกดาวเรือง อันนี้เพื่อนๆ ต้นคะน้านะคะ นี่เราลองปลูกลงไปในกระถางเนาะนี่ ดกงามมากจ้า อันนี้ ภูมิใจนำเสนอต้นนี้นะคะ อันเนี้ยจะเป็นต้น เอ่อ อะไรนะ ใบแมงลักนะเพื่อนๆเนี่ย กลิ่นเหมือนใช่เลยแต่ แต่เราจำไม่ได้แล้วใบมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ที่ประเทศไทย แต่ใบเนี้ยมันจะรู้สึกแบบหนาๆ หนาๆหนากว่านะเพื่อนๆเนี่ย แต่กลิ่นอะคือใช่เลยกลิ่นของแมงลักนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นพวกพริกหวานต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อบาซิลิกแบบสีม่วงนะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ นี่ก็กำลังเริ่มออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ ชะอมน้องชะอมของเราก็อยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะเพื่อนๆ น่าจะสองปีกว่าแล้วนะคะนี่ อันนี้เราก็ทำการนี่เลยจ้ะ ตัดกิ่งนางแล้วก็ปักชำแบบนี้นะ นี่ แม่เราบอกว่าให้ลองตัดแล้วก็ชำดูเสียบลงดิน แต่เราก็ไม่เคยทำนะเพื่อนๆ เราก็ลองทำดู เดี๋ยวลองดูว่านางจะจะรอดหรือจะร่วงนะคะ อันนี้ในกระถางจิ๋วๆนี่นะคะ ก็จะเป็นใบกะเอ้ยต้นกะเพรานะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น ciboulette หรือว่าต้นหอมของที่นี่นะ ก็จะมีดอกสีม่วงๆแบบนั้น ข้างในก็จะเป็นแป๊ะซินนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนะเพื่อนๆที่นางแบบ เอ่อเมล็ดของปีที่แล้วนะคะเขาหล่นไว้แล้วก็แบบแยกให้มันห่างๆกัน แล้วก็ปลูกลงดินแบบนั้นนะเพื่อนๆ นี่อันนี้ พริกหวานของแฟนเราปลูกก็นี่จ้ะ มีบางสิ่งบางอย่างมากัดกินใบเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นกล้าสำหรับรอเพาะปลูกนะคะนี่ อีกไม่นานอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเพาะปลูกแล้วนะคะ รอให้มันอุ่นขึ้นกว่านี้นิดนึงเนาะ นี่ อันนี้ ที่ที่ฝรั่งเศสเขาเรียกว่าชูกัน นะคะ แต่ว่าภาษาไทยเราไม่รู้เรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆ มันจะ feel คล้ายๆผักคะน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลสลัด อันนี้ก็จะเป็น เบคาบ เบคาบคูช เอ่อ เป็น เหมือนคล้ายๆกับบีทรูทสีแดง เราไม่รู้ว่ามันอันเดียวกันไหมนะเพื่อนๆ แต่ว่าคือที่เนี่ยเขาเรียกว่าแบบเนี้ย มันอาจจะอันเดียวกันนะ เพราะมันคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ ข้างบนก็ เหมือนกันนะคะ จะเป็นมะเขือเทศสายพันธุ์ต่างๆนะเพื่อนๆนี่ เยอะมาก อ๋อ แล้วก็นี่จ้าต้นมะเขือ ต้นมะเขือปีนี้เราได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดต้นนะเพื่อนๆนี่ ก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพวก butternut แตงนะคะ แล้วก็มีดอกไม้เก็บไว้ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งเราลองเพาะดูงอกอยู่สองต้นจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นโกเชตนะเพื่อนๆนี่ นี่แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะคะ เป็นแปลงเพาะต่างๆนะเพื่อนๆสำหรับตอนนี้ เพราะว่ายังไม่ได้เอาอะไรลงดิน เอาลงบ้างบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างนอกกันดูค่ะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้าง ไปกันจ้า ฝั่งทางนี้อ๋อแสงแดดค่อนข้างที่จะแบบจ้านิดหนึ่งนะคะเช้านี้ นี่ก็จะเป็นต้นเชอร์รี่ของเรานะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราส่องให้ดู นี่นะคะก็จะเป็นต้นเชอรี่ คือแบบสวยมากต้นเชอรี่ ทรงนางได้นะคะนี่ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะเพื่อนๆนี่ แต่ปีเนี้ยรู้สึกว่านางจะติดผล นี่ นี่นะคะคือผล ผลแอปเปิลนะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้คือผลของแอปเปิล เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ปีนี้เราจะได้กินไหมนะคะแอปเปิลของเรา อันนี้จะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์โกลเด้นนะคะ มาฝั่งทางนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นแอปเปิลที่แฟนเราไปซื้อมาของปีนี้นะเพื่อนๆ แล้วนางก็นำมาจับฉีกแข้งฉีกขาออกเป็นกลางไว้แบบนี้นะคะ นี่ เพื่อความสวยงามนะเพื่อนๆ ที่เนี่ยเขาทำแบบเป็นดีไซน์ชี้ขึ้นชี้ลงตัว วี อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเยอะ นี่จ้า อันนี้จะเป็นแปลงปลูกสตรอเบอรี่ของเรานะคะนี่ นี่ สังเกตดูว่าตรง ที่บริเวณใบอ่ะจะจะมีแบบเหมือนแม่คะนิงเนาะที่บ้านเราเรียกนะคะเนี่ย เพราะว่ากลางคืนน่ะนางยังหนาวอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็เลยแบบยังไม่กล้าที่จะปลูกอะไรลงไปนะคะ อันนี้ก็ จะมีออกดอกบ้างแล้ว แล้วก็มีผลออกบ้างแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงรวมของสตรอเบอรี่นะคะ มีหลายๆพันธุ์ ผสมอยู่ในที่เดียวกันเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็มาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรูบาร์นะคะ เริ่มแบบ เริ่มใบใหญ่พุ่มใหญ่แล้ว นี่แล้วก็สิ่งที่เราซื้อมา สำหรับปีนี้นะเพื่อนๆ นี่แล้วก็นี่เลยจ้าสิ่งที่เราซื้อมาของปีนี้ โกเซยนะคะโคสมันต้องออกเสียงให้ถูกนะเพื่อนๆโคเซยนะคะ นี่ชื่อนาง เดี๋ยวเราพยายามส่องหานี่นะเพื่อนๆ เขาเหมือนเขาเปรียบเทียบไว้ว่ามันเหมือนมะยมของที่ประเทศไทย เพราะนางเปรี้ยวมาก แต่ผลนางจะคล้ายๆกับ เอ่อองุ่นนะคะนี่ แต่มันก็จะมีแบบพันธุ์เล็กพันธุ์ลูกใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีม่วงสีขาวคะเคล้ากันไปนะเพื่อนๆ แต่อันนี้เราลองซื้อมาปลูกดู ดูสิต้นจิ๋วๆ แต่ว่าก็แบบ ยังให้ลูกจ้า มาส่วนทางนี้จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะนี่ เป็นแปลงราสเบอร์รี่ที่เราถ่ายทำไปก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงราสเบอร์รี่นะคะ ที่เราแบบโชว์ว่าเราได้เปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็เอาต้นราสเบอร์รี่มาปลูกใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบแดดชอบลมนะเพื่อนๆนี่ เราก็เลยมาปลูกตอนนี้นางก็แบบเริ่มโตแล้วนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงราสเบอร์รี่ที่ mix สองสายพันธุ์ที่เขาออกผลครั้งเดียวกับออกผลสองครั้งนะคะ นี่ นางก็เริ่มติดลูกแล้วนะคะ นี่ นี่ เขาก็เริ่มติดลูกแบบนี้นะจ๊ะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าร้อนขึ้นมาแล้วจะสามารถปลูกอะไรขึ้นได้อีกนะเพื่อนๆ
สำหรับคลิปในวันนี้ของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ